กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Perfect Car รถมือ 2 กรุงเทพครับ วันนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้พามาพบกับ PPV อันดับหนึ่งขวัญใจยอดนิยมชาวไทย ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 999 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาท เป็นรถปี 17 เป็นดิสเบรก4ล้อขึ้นไปหมดแล้วนะครับ มีทุกรุ่น มีทุกสีตั้งแต่ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ ยันไปถึง TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.8 อันนี้เรามีหมดเลยนะครับ ใครตามหาอยู่นะครับ ลองดูคลิปนี้ของเรากันก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้โซนที่ผมยืนอยู่นะคุณผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นโซนเรียกว่าโซนสีดำกันเลย ใครชอบในความเรียบหรูดูดีมีระดับนะฮะ ความดุดันนะพี่นะ เอาไว้ง่ายสีค่อนข้างน่าค้นหาครับ มีให้เลือกหมดเลย ป้ายทะเบียนสวยๆอย่างนี้เรามีให้เลือกด้วยนะครับ สีดำนะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นเนี่ย 957,000 บาท เป็นปี 2018 ขึ้นไปนะฮะ ยันตัว TRD ครับเพื่อน2ล้อเลย อันนี้เราก็มีให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนขับ 2 หมดเลยนะพี่นะ ทะเบียน 6257 เอยหรือว่าทะเบียน 3897 เอยพวกนี้ก็จะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 บาทนะครับ มีให้เลือกสรรได้เลย ซึ่งเงินดาวน์ไม่ต้องใช้นะ พวกนี้ตอนขายป้ายแดงเนี่ยขายกันอยู่ที่1,419,000 บาทนะฮะ อยู่กับ Perfect Car นะฮะ ราคาย่อมเยาวหายไปประมาณ 50%มีกันเห็นครับ นี่ TRD แบบนี้ก็มีนะ สีดำ TRD แบบนี้ก็มีให้ด้วยไมล์วิ่งน้อยมากครับ ตัว TRD ก็มีไมล์ลืมบอกนะครับ FORTUNER ของเราไมล์เริ่มต้นเพียงแค่ 40,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอ เจอกับกอพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมเอยผมซื้อคืนให้เต็มราคาเลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ส่งเซ็นฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเกษตรกรก็ออกกันได้นะ แบบนี้ออกได้ออกง่ายและออกสบายมากด้วยครับ หรือว่าใครจะตามหานี่ อันนี้ 2.4 ขับ 4 ก็มีนะครับ 2.4 ขับ 4 มีสีดำ 2.8 ขับ 4 มีสี silver นะฮะ 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อสี silver อันนี้ก็มีให้ด้วย ขออนุญาต drop เสียงหน่อยนึงนะครับ พอดีอยู่กับมีลูกค้าดูรถอยู่อันนี้เราก็ถ่ายให้ดูด้วยอะไรกันนะพี่นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ 2.8 Sigma 4 ภายในสีชามัวแบบนี้เราก็มีให้ด้วย ไมล์น้อยมาก ฟรีดาวน์ได้หมดเลย ผ่อนอยู่ประมาณ16,000ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 2.8 เป็น Sigma 4 นะคุณผู้ชมนะฮะ นี่อันนี้เลยผมจำได้เลยครับ ไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนะฮะ ราคาอยู่ประมาณ1,100,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 17,000 ครับ การันตีเลยถ้าป้ายแดงฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนทะลุ 30,000 มีแน่นอน คันนี้ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 19 เลขไมล์หลักหมื่น คันนี้ไมล์น้อยมาก ผมเป็นคนถ่ายรีวิวคัน by คันใน YouTube เอง ใครอยากดูเพิ่มเติมให้ทีมงาน insert เลยครับ ใครดูคันไหนแล้วโดนใจอยากแคปป้ายทะเบียนแคปไว้ได้นะ insert ด้านล่างทั้งเบอร์โทร Line add มาได้เลย มีทั้งรูปนิ่ง รูปแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ อยากซูมอยากแหกอยากแหวกจัดได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะฮะ ก่อนไปดูกันต่อเดี๋ยวคัดเน้นๆไฮไลท์ขออนุญาต1 subscribe 1กระดิ่ง เป็นทีมงานนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเรากันหน่อยนะฮะอ่ะนี่เลยครับ ขับเคลื่อน4 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นสีขาวนี่เรามีด้วยนะฮะขวัญใจยอดนิยมเลยสำหรับสาย PPV นะ ตอนซื้อป้ายแดงเนี่ยเขามีค่าสีเพิ่มอีกที่ 20,000 บาทนะฮะอยู่กับ Perfect Car ค่าสีไม่มีค่าจัดค่าโอนดำเนินการไม่มีเก็บไม่มีเก็บอะไรเลยนะ แถมยังไม่พอครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองพวกนี้เรามีให้warranty พวกนี้เรามีให้ด้วยนะครับผมมีหลายคันเลยนี่เดี๋ยวผมพามาดูอีกคันหนึ่งไฮไลท์ครับ คันนี้เนี่ยจำได้เลยป้ายแดงตอนผมขายอยู่นะฮะขายอยู่1,800,000 บาท ไม่รวมค่าสีนะ จริงๆมาอยู่ 1799 เลยครับลำโพง JBL 9 ตัว 2.8 Sigma 4 Toyota Racing Development ครับ TRD มีครบเลย เรือนไมล์สีแดง scuff plate สีแดง เบาะเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดง คันนี้ปี 18.19 เลขไมล์110,000 กิโลเมตร ราคารวมโปรโมชั่นแล้วนะครับ1ล้าน1,257,000 บาทครับ ประหยัดไปประมาณ 600,000 บาท อันนี้มีเห็นเห็นแน่นอนนะ สีขาวหลังคาดำเป็นขาว Black Roof ข้างในใหม่มาก เอี่ยมอ่องมากคันนี้ครับ ฟรีดาวน์จะอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะฮะ ใครอยากใช้เงินดาวน์ใช้ได้เลยครับ ส่วนใครอยากฟรีดาวน์ได้เลย ใครอยากซื้อสดไม่เก็บ VAT และก็ไม่เก็บค่าโอนนะฮะ มีคันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ FORTUNER นะครับมีมากมายหลายคัน ใครตามหา เรียกว่า FORTUNER สักคันอยู่ลองดูก่อนก็ได้นะฮะ และที่สำคัญนะครับ มีการรับประกันหลังการขาย ใครอยากตรวจสอบประวัติรถก่อนการซื้อขาย ระหว่างการซื้อขาย add ไลน์มาได้ โทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลย เบอร์โทรใส่ไว้แล้วด้านล่าง เอาสำเนารถไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยครับ ก็วันนี้คัดมาเน้นๆเลยฮะสำหรับใครที่ตามหา FORTUNER สักคันหนึ่งอยู่ แต่ไม่รู้จะดูที่ไหน ลองมาดูที่ Perfect Car ของเราก่อนก็ได้นะครับ ติด BTS Bearing เลยและยังไม่พอครับ ของแถมเพิ่มเติมมีมากมาย ที่สำคัญจัดโอนดำเนินการมูลค่ากว่า 20,000 บาท อันนี้ผมไม่ได้เก็บเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.59%นะครับ แล้วก็สามารถฟรีดาวน์และออกได้ทุกอาชีพจริง ๆ คุณจะเย็บผ้าเป็นรปภเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งทำการเกษตรกรีดยางอยู่ภาคใต้ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เรารับหมดบริการส่งรถเรามีให้ทั่วประเทศเชียงรายยันนราธิวาสเราไปหมดด้วยเลยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วย ใครอยากดูคลิปรวมรถรุ่นไหนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ